สวัสดีเพื่อนๆชาว WakuRADIO ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลื่น FM 413.5 วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม ช่วงนี้เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็แหมนะสิคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เพื่อนๆอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากพวกเรา WakuRADIO ค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆคงอยากจะฟังนิทานประจำสัปดาห์นี้แล้วใช่ไหมคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องสมมุติเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาพาดพิง ถึงบุคคลหรือสถานที่ใด ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ต้น เด็กชายชั้นประถมต้นกำลังเล่นเตะบอลอยู่ในสวนสาธารณะในหมู่บ้าน เขามาเล่นบอลที่นี่ทุกวันอาทิตย์ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เช่นกัน ภายในสวนสาธารณะใกล้ๆกับที่ต้นเล่นบอลอยู่ มีเด็กผู้หญิงตัวเล็ก หน้าตาน่ารักคนหนึ่ง เธอชื่อว่านิริน นิรินเรียนอยู่ชั้นอนุบาล และวันนี้ เธอมาเล่นที่สวนสาธารณะกับคุณตาของเธอ นิรินและคุณตากำลังนั่งเพลินๆอยู่บนม้าหิน นิรินมองถ้วยไอศครีมของเธอด้วยสายตาที่เป็นประกาย ถ้วยไอศครีมรสช็อกโกแลตของโปรดของเธอวางอยู่ตรงหน้า เธอค่อยๆ เปิดฝาถ้วยออกอย่างตั้งใจ และกำลังตักไอศครีมแสนอร่อยเข้าปากเป็นคำแรก แต่ทว่าทันใดนั้นเองก็มีลูกบอลจากไหนก็ไม่รู้ ลอยมาชนเข้ากับถ้วยไอศครีมของนิรินเข้าอย่างแรง นิรินตกใจมาก เธอมองหาถ้วยไอศครีมของเธอ และเจอถ้วยไอศครีมหกเละเทะอยู่บนพื้น นิรินยืนงง จู่ๆไอศครีมรสช็อกโกแลตของโปรดก็หายไปในพริบตา เธอรู้สึกเสียดายมากๆ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลิ้มลองไอศครีมของโปรดสักคำ และตอนนี้มันกลับกลายไปหกอยู่ที่พื้นซะแล้ว
โห คุณตา ไอติมมันกินไม่ได้แล้วอ่ะ มันกินไม่ได้แล้วอ่ะ
นิรินชี้ไปที่ถ้วยและร้องไห้เสียงดังด้วยความเสียใจ
เออ ขอโทษครับ นั่นลูกบอลของผมเอง
ต้นรีบขอโทษนิรินและคุณตา
ผมเตะแรงไปหน่อย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรลูก มันเป็นอุบัติเหตุ ตาเข้าใจ
ก็ไอติมของนิรินน่ะ
นิรินก็ยังคงร้องไห้ไม่หยุด ต้นเลยพูดขึ้น
นี่ น้องนิริน ถ้าน้องหยุดร้องไห้นะ วันอาทิตย์หน้าเนี่ย พี่ต้นคนนี้จะซื้อไอติมมาคืน10ถ้วยไปเลย ตกลงไหม
นิรินได้ยินดังนั้นก็หยุดร้องไห้ทันที
พี่พูดจริงเหรอ พูดจริงเหรอคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โห10ถ้วยเลยเหรอคะเนี่ย แม่ก็จริงนะสิ สัญญาก่อนเลยนะ ห้ามโกหกนิรินนะ ห้ามโกหกนิรินนะ
นิรินยื่นนิ้วก้อยให้ต้น ทั้งสองเกี่ยวก้อยกับนิรินแทนคำสัญญา
สัญญา วันอาทิตย์หน้ามาเจอพี่ที่นี่ เวลานี้นะ เดี๋ยวพี่ต้นจะเอาไอติมมาคืน10ถ้วยไปเลย วันนี้ตอนเย็น พี่ก็ต้องรีบไปแล้วล่ะ ต้องรีบกลับบ้านก่อน พี่ไปแล้วนะ
แม้วันนี้นิรินจะไม่ได้กินไอศครีมของโปรด แต่นิรินก็เดินทางกลับบ้านกับคุณตาอย่างมีความสุข ด้วยความหวังว่าจะได้กินไอศครีมรสช็อกโกแลต10ถ้วยในวันอาทิตย์หน้า เมื่อต้นกลับมาถึงบ้าน เขาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ให้กับแม่ของเขาฟัง แต่แม่ของเขายังไม่ทันได้พูดอะไร ต้นก็ขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวเสียก่อน จนเวลาผ่านไปมาถึงเย็นวันอาทิตย์ ต้นก็ไม่ได้สนใจกับคำสัญญาที่ได้ให้ไว้กับนิรินแม้แต่น้อย เขาลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำ แต่แม่ของต้นดันจำได้ จึงได้เอ่ยปากถามต้นขึ้นมา
วันนี้ต้นนัดกับน้องคนนั้นว่าจะซื้อไอติมไปใช้คืน10ถ้วยไม่ใช่เหรอลูก
ก็ใช่ครับ แต่ต้นก็แค่อยากให้น้องมันหยุดร้องไห้เฉยๆ ไม่ได้จะเอาอะไรไปคืนมันจริงๆหรอก
อ้าว ทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก ไม่น่ารักเลยนะ ถ้าลูกพูดออกไปแล้วก็ควรจะรักษาคำพูดที่ให้ไว้กับคนอื่น ถ้าทำตามที่พูดไม่ได้บ่อยๆเข้า จะติดเป็นนิสัย กลายเป็นคนพูดจาโกหก อีกหน่อยก็จะไม่มีใครเชื่อคำพูดของลูก รวมถึงแม่ด้วย
แม่ แม่ต้นขอโทษ ต้นไม่เคยโกหกแม่เลยนะ ต้นไม่อยากเป็นคนโกหก ต้นจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ ต้นขอโทษจริงๆ
ดีมากลูก เอาล่ะ นี้ก็เย็นมากแล้ว แม่จะไปเป็นเพื่อนต้น เรารีบไปหาซื้อไอศกรีมตามสัญญากันเถอะลูก
ที่สวนสาธารณะตอนนี้ นิรินมารอพี่ต้นนานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของพี่ต้นเลย คุณตาจึงตัดสินใจชวนนิรินกลับบ้าน นิรินก็ได้แต่พยักหน้าเห็นด้วย แต่สีหน้าและแววตาผิดหวัง ในขณะที่นิรินและคุณตากำลังกลับบ้าน นิรินก็ได้ยินเสียงเรียกจากใครคนหนึ่ง ดังมาแต่ไกลๆ น้อง น้อง น้องนิริน น้องนิรินได้ยินพี่เปล่า อย่าเพิ่งไป พี่ต้นเนี่ย พี่ต้น พี่ต้นอยู่ตรงนี้ นิริน นิรินหันกลับมามอง และเห็นพี่ต้นอยู่ด้านหลัง เขากำลังเดินมาหานิริน พร้อมกับถุงใบใหญ่ในมือ ภายในนั้นคือไอศครีมรสช็อกโกแลต10ถ้วย ตามที่พี่ต้นได้สัญญาไว้กับนิริน นิรินแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ตอนนี้ใบหน้าอันแสนเศร้าหมองของสาวน้อย เต็มไปด้วยรอยยิ้มอันแสนดีใจ ต้นยื่นถุงไอศครีมให้กับนิริน และไม่ลืมที่จะสวัสดีคุณตาของนิรินอีกด้วย แม่ของต้นก็เช่นกัน คุณแม่สวัสดีคุณตา และคุณตาก็รับไหว้พร้อมกับเอ่ยปากชมอย่างอบอุ่น
จ้าจ้าสวัสดีจ้า ต้นเนี่ยนะเป็นเด็กดีจริงๆ มีมารยาทและยังรักษาคำพูด รู้แล้วล่ะว่าต้นเป็นเด็กดีเพราะใคร เพราะคุณแม่ของต้นนี่เอง
ทุกคนคุยกันอย่างมีความสุข และดูเหมือนสาวน้อยนิรินจะมีความสุขมากกว่าใคร เพราะตอนนี้ได้กินไอศครีมของโปรดถึง10ถ้วย ก่อนเข้านอน ต้นมาหาแม่ที่ห้อง ขอบคุณครับคุณแม่
หืม ขอบคุณแม่เรื่องอะไรจ๊ะ
ขอบคุณที่แม่คอยเตือนต้นไม่ให้ทำผิด แล้วก็ยังสอนให้ต้นเป็นคนดี ต้นเกือบจะกลายเป็นคนไม่รักษาสัญญาซะแล้ว ถ้าวันนี้ต้นไม่ได้ไปหา เจ้าหนูนิรินนั่น เจ้าหนูน้อยคนนั้นต้องเสียใจมากแน่ๆ
ใช่จ้ะ เราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องทำตามที่พูดก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนอื่นก็ได้นะลูก ดังนั้นต้นจะพูดอะไรก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนจะพูดนะลูก
ครับแม่ ต้นจะจำเอาไว้ แม่ดึงต้นเข้ามากอดด้วยความรัก และส่งต้นเข้านอน คืนนี้ ต้นหลับช้ากว่าทุกวัน เพราะมัวแต่คิดถึง สีหน้า แววตา และรอยยิ้ม อันแสนมีความสุขของน้องนิริน ตอนที่เห็นเขาเดินมาพร้อม ถุงไอศครีมใบใหญ่ เฮ้อ โชคดีจัง ที่เราพูดไปแค่10ถ้วย ถ้าพูดไป100ถ้วย จะเป็นยังไงนะ ต้นพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะหลับไปอย่างโล่งใจ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิทานประจำสัปดาห์นี้แหมพี่ต้นเกือบเป็นเด็กไม่น่ารักแล้วนะคะ ทุกคนว่าไหม แต่โชคดีนะคะ ที่คุณแม่ของพี่ต้นได้เตือนเขาเอาไว้ สารภาพมาซะดีๆนะคะ ว่าใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราได้นะ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ WakuRADIO ขอบคุณค่ะ